หลังจากออกจากพระธาตุพนมก็เดินทางกันต่อนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวตลาดอินโดจีนกัน อยู่ที่ตัวเมืองจังหวัดมุกดาหาร ขับรถชมวิวสองข้างทางไปกันเรื่อย อากาศดีมากนะครับ ฟ้าสว่างสดใส ถนนหนทางดี เรียบขับรถง่าย เราก็ผ่าน สะพานมิตรภาพไทยลาวกันแล้วนะครับ เนี่ยครับกำลังลอดใต้สะพานมิตรภาพไทยลาว แต่เราไม่แวะนะครับ เราแค่ขี่ผ่านเฉยๆ ซ้ายมือเป็นแม่น้ำโขงนะครับ จุดนี้นะครับสะพานมิตรภาพไทยลาวสวยดี เดี๋ยวเราไปกันต่อเลยครับ เดี๋ยวเราจะวนออกถนน วนไปทางด้านหน้าของสะพานมิตรภาพไทยลาว นี่ครับ ด่าน ข้ามแม่น้ำ โขงไปก็ถึงเลย เดี๋ยวเราไปกันต่อเข้าตัวเมืองมุกดาหาร ใกล้เมืองแล้วนะครับ จะเข้าผ่านตลาดแล้ว เอาละครับ เข้าถนนที่จะตรงออกริมแม่น้ำ สู่ท่าเรือ เดี๋ยวเลี้ยวขวาไปเป็นถนนชยางกูล ซึ่งเป็นแนวตลาดอินโดจีน นะครับ ด้านหน้าคือท่าเรือ เลี้ยวขวาไปเลยครับ นี่ครับ ผ่าน ถนนที่ว่าเป็นแนวตลาดซ้ายขวา เดี๋ยวเราไปจอดรถกันที่วัดศรีสุมังวนาราม ไปอีกนิดนึง อยู่ขวามือ ถึงวัดแล้วจอดรถเป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวเราไปเดินชมตลาดกันครับ ออกจากซุ้มวัดมาก็เจอร้านค้าเลย ทั้งสอง ฝั่งของถนนก็จะมีร้านค้า เป็นประเภทของฝากซะส่วนใหญ่ ของใช้ในบ้านในครัวเรือนเสื้อผ้า แล้วก็เป็นของกิน โดยมากเป็นของแห้ง ที่แพ็คถุงสำหรับเป็นของฝาก เป็นพวกผลไม้ เป็นพวกของกินเล่น เดี๋ยวเดินชมกันไปเรื่อยๆนะครับ ฝั่งขวานี้ก็มีร้านส้มตำอยู่ร้านหนึ่ง ที่สำคัญอีกอย่างก็คือหมูยอนะครับ มามุกดาหารถ้าไม่ได้กินหมูยอก็ เหมือนมาไม่ถึง เสื้อผ้าก็มี ดูกันไปเพลินๆนะครับ ของกินเล่นนะครับ ข้าวจี่ ไข่ปิ้ง แล้วก็มันเผา ร้านนี้ก็เป็นพวกเข็มขัด ชุดไทย ต่อไปเป็นร้านรองเท้า ร้านนี้ก็เป็นประเภทผ้าห่มนอน ผ้าขนหนู ผ้าพันคอ ของฝากก็ดีนะ หรือจะเป็นเสื่อรองนอน เสื่อแบบพับได้ เสื่อแบบม้วนเขามีด้านใน ยุคโควิดก็ต้องสายคล้องแมสละครับ สายคล้องแมสน่ะเลือกกันใหญ่ ไปต่อนะครับ มีถุงเท้าด้วย ถุงเท้าสีขาวสีดำ ถุงเท้าสี แค่ข้อแค่ตะตุ่มอะไรก็ว่ากันไป เดินชมครับ คล้ายๆสำเพ็งเหมือนกันนะ อันนี้ท่าเทียบเรือ ของตลาดอินโดจีนนะครับ ชมตลาดครับ ชมตลาด ก็เพลินๆสนุกๆ สินค้าคล้ายๆเดิมนะครับ มีกระทั่งเครื่องครัว เตาหมูกระทะ เตาแคะขนมครก ไฟฉาย อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้าน ถ้วยถังกะละมังถาด อุปกรณ์สแตนเลส จานชาม ที่ว่าเป็นกระเบื้องเคลือบ หรือเขาเรียกว่า จานเคลือบ ร้านนี้ก็เป็นเข็มขัดทอง แหวนทอง ซึ่งเป็นของที่ไม่ใช่ของแท้นะ เป็นของที่ใส่ทำการแสดงอะไรประมาณนี้ เขาเรียกว่าร้านเครื่องมุก ดูเพลินๆเที่ยวเพลินๆร้านนี้สร้อยทั้งร้าน สร้อย แต่เป็นเหมือนทองชุบนะครับ ล่มก็มี สบู่หลากหลายชนิดเลย ฟอกแล้วหน้าน่าจะขาวเนาะ สบู่ หมวกก็มี หมวก ร้านนี้คล้ายๆเหมือนเทวรูป เหมือนแขกของที่ปรับฮวงจุ้ยอ่ะ เป็นเทวรูปเป็นพระของจีน ร้านเหมือนกับสินค้าของประเภทคนจีน เกี่ยวกับปรับฮวงจุ้ยอะไรพวกนี้ เดินกันต่อนะครับ ก็เดินมาสุดแล้วนะครับ มาถึงท่าเทียบเรือที่ว่าวิวดีวิวสวยมองไปยังฝั่งประเทศลาว ก็สวยงามฟ้าใสชมวิวกันนะครับ ที่ท่าเทียบเรือนี่ก็มีศาลด้วยนะครับ มีศาลหอเจ้าแม่สองนางครับ ก็เป็นที่สักการะบูชาเป็นที่กราบไหว้ขอโชคขอลาภขอความเป็นสิริมงคลกันที่นี่ แล้วก็มีร้านกาแฟโบราณ อยู่ประจำที่นี่หลายปีนะ ทางคนขายทางเจ้าของร้านเล่าให้ฟัง ก็รสชาติดีครับชิมไปแล้ว1แก้ว เดี๋ยวเราไปกันต่อ เสร็จแล้วก็ได้เวลาอาหารบ่ายพอดี ไปแวะ กินอาหารตามสั่งกันที่วัด นะเดินผ่านไปจากตรงนี้ อีกนิดหน่อยก็ไปแวะกินข้าว ที่วัดศรีสุมังวนารามที่เราจอดรถกัน นะครับร้านนี้แหละครับคะน้าหมูกรอบ1จานอร่อยนะครับอร่อย ถือว่าอร่อยแล้วก็สิน แล้วก็ข้าวก็มีหลายแบบหลายอย่าง จากนี้เดี๋ยวเราจะเดินทางกลับกันแล้วนะครับ ก็ออกจากตัวเมืองก็เดินทาง โดยสวัสดิภาพ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับสำหรับตลาดอินโดจีนเท่านี้นะครับสวัสดีครับบ๊ายบายอย่าลืมกดติดตามนะครับ